สวัสดีค่ะ ยายมงมาอีกแล้ว กลับมาเฮ็ดแนวกิน กินเช้าคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดก้อย ก้อยหมากลิ้นไม้ หมากลิ้นไม้อ่อนๆ เฮาเผาไฟ แล้วก็มาซอยหั่นเป็นตอนไว้ สิก้อยใส่เนื้องัว เนื้องัวสิเอาไปรวน เนื้อขาลังสิเอาไปรวนใส่ไฟให้สุก แล้วสิมาก้อยใส่กันพี่น้อง ผักหอมยายมงก็เตรียมไว้แล้ว ที่สิใส่ ยายมงสิเอาเนื้องัวไปรวนกันเด้อ เอาเนื้องัวไปรวน เอาเนื้องัวไปรวนใส่ไฟพี่น้อง ให้สุก ใส่เตาเฮานี่ล่ะ เตาเก่าเฮานี่ล่ะ หยอดน้ำลงไปจักหน้อยหนึ่งพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็เอามาย่าง เอาเนื้อมาย่างไฟแล้วหั่นเป็นตอน เป็นคือผ่าเนื้อนะ แต่ว่ามื้อนี้มีแต่แข้วบ่ดีพี่น้อง ยำเนื้อบ่ค่อยได้ เลยต้องฟัก ใส่น้ำปลาลงนิดหน่อย ให้เนื้อมันนัว หอม เฮ็ดง่ายๆ แบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง รวนเนื้อให้สุก แล้วจั่งค่อยเอาไปผ่าใส่กัน พี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว ใส่น้ำปลา น้ำปลาถืกเนื้อ เฮารวนมันสิหอม หอมกลิ่นน้ำปลา ฟักบ่ค่อยแหลกปานใดพี่น้อง โดนๆ จั่งค่อยก้อยกินเทื่อหนึ่ง อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง สุกแล้ว เสร็จแล้ว ยายมงสิเอาไปคน ก้อยใส่กัน เย็นจักหน่อยพี่น้อง ยายมงสิมาซอยหอม ซอยหอมก่อน บ่ได้ซอยหอมไว้พี่น้อง ซอยหอมก่อน หอมแดง เสร็จแล้ว ใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดใส่นำสิได้หอมพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา แต่เก่าหมากลิ้นไม้กะมีแต่เผากินกับลาบงัวเลยแหล้วพี่น้อง บ่ค่อยได้ดัดแปลงเป็นแนวใหม่ ใบมะกรูด แล้ว กรูดเสร็จแล้ว อันนี้เป็นหอมเปรย์กับสะระแหน่ สะระแหน่กับหอมเปรย์ เป็นต้นหอม ต้นหอมกับผักชี หอมป้อมนั่นแหละพี่น้อง กินกับข้าวเช้า ง่ายๆ ผักเฮาหาเก็บเอาอยู่นำข้างฮั้วพี่น้องมากินกับ ผักหอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปยายมงก็สิมาคน หมากลิ้นไม้อ่อนๆ เนื้องัวที่เฮารวนเอามาผสมใส่กัน ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆ หอมๆ พริกป่นลงไป พริกป่นสิบ่ใส่หลายปานใด เพราะว่ามีแต่ผู้กินเผ็ดบ่ได้ ใส่ชูรส ชูรสนิดหน่อย ใส่น้ำปลา น้ำปลาลงไป ใส่เกลือนิดหน่อย นี่ยายมงบ่ใส่ปลาร้าเด้อมื้อนี้เด้อ บางคนเขาเจ้าอาจสิมักใส่ปลาร้านำก็บ่ฮู้ แต่มื้อนี้ยายมงบ่ใส่ หมากลิ้นไม้ก็เรียกว่าอ่อนๆ เผาพอดีสุก มันก็สิอ่อนเข้ากันพี่น้อง อ่อนเข้ากันพอดีเลย หมากลิ้นไม้เนาะ ใส่หอมแดง หอมแดง สะระแหน่ หอมเปรย์ ใบมะกรูด ลงไปเลย ต้นหอม ผักชี หั่นพริกหน่วยลงน้อยหนึ่งพี่น้อง เพื่อความหอม เพื่อผู้มักเผ็ดจักหน่อย คุยเอา ลูกโดด พริกลูกโดด ปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาสิบ่ใส่บี เพราะว่ามีความขมของหมากลิ้นไม้อยู่แล้ว แต่บางคนเขาเจ้าอาจสิใส่บี หรือสิใส่บักนาวก็แล้วแต่เขาเจ้ามัก แต่ว่ายายมงบ่ใส่หยัง เพราะว่าหมากลิ้นไม้ก็ขมแล้ว สีสันอาจสิบ่งามปานใดพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ใส่สีแดงหลาย บ่เฮ็ดเผ็ดหลาย ใส่พริกน้อยเดียว เพราะว่ามีแต่คนกินเผ็ดบ่ได้ ซิมมันก่อนพี่น้อง พอดีแล้ว แซ่บ หมากลิ้นไม้ หมากลิ้นไม้อ่อนๆ พี่น้อง แซ่บ อย่าเอาหน่วยแก่ ที่มันแก่ๆ เฮาอย่าเอาหน่วยอ่อนๆ เวลาสิเผาแล้วก็ซอยแล้วสิอ่อนอัวรัวเลยพี่น้อง นี่คือแซ่บ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก้อยหมากลิ้นไม้เฮา แล้วแต่ความมักของผู้สิเฮ็ดไปพี่น้อง หมากลิ้นไม้ แต่มื้อนี้แซ่บแล้ว ยายมงเฮ็ดสูตรนี้ก็แซ่บแล้วเนี่ย ใส่จานกันเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หมากลิ้นไม้อ่อนอัวรัว แซ่บคัก พี่น้องเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อ สูตรนี้แซ่บพี่น้อง ใส่บักพริกนำ พริกอ่อนแต่งหน้า สะระแหน่หอมๆ หอมใบมะกรูด หอมสะระแหน่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก้อยหมากลิ้นไม้เฮา คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก้อยหมากลิ้นไม้ ยายมงก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายมงแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ